นะครับศิลปินวัย16
ปาด
ปีเหมือนกัน
และก็พิเศษสุดสำหรับวันนี้เป็นไลฟ์แรกนะครับเป็นไลฟ์แรกก็เลยสิเซอร์ไพรส์พี่น้องจะน้อยหนึ่งฝากตัวกับพี่กับน้อง
แมนครับ ครับ
เอาหน้าตามาคือบักจอยแถวบัดที่นี่
โอ้ยมันบักจอยเจ้ากระไดน้องเอาให้หลานไปทั่วไหล
เอาบักจอย
เอา บ่ยังหลายมันสิโดน
เดี๋ยวซื้อ
ให้เพิ่นร้องเพลงให้ฟัง
บอกว่าซื้อจากของซื้อหยัง
เออบ่ทันได้มาซื้ออยู่
ฮะ
มาคือบักจอยแต่จะได้เด่น
ไปบอกจอย
นี่บักจอยนี่แหละ
อันนี้คือผมสมัยประมาณ 13 14 15 ปี
อายุ15 ปี 14 15ปี
คือผู้นี้นะครับสมัยเป็นเบา
พี่น้องเคยได้ฟังเพลงนั้นบ่พี่น้องครับเคยเห็นหน้าปกบ่หักห้ามหัวใจทำให้ปวดร้าวหลงมักผู้สาวรักต่างวัย
อันนั้นเก่าแล้ว
บ่ไปโดนมันสิไหล
เอาโบ้หลายมันสิโดนสิ
ให้บักลาร้องเพลงซะก่อน
เนาะ
แต่ว่าใหญ่ขึ้นมาจะเป็นหุ่นแบบนี้ได้อล่ะ
ครับ <laughs> ฝากไว้ด้วยครับน้องมานะเพชรบ้านแพง
ครับ
นะครับมื้อนี้เวทีแรกครั้งแรกฮะมื้อนี้
สิลองคู่กับน้องอุ๋งอิงครับกับงานเพลงนี้อาจารย์มาได้มาแต่ใส่กันนี่
ครับ สร้างเผือกมันมักเกิดอยู่ในป่าตัว
เกิดอยู่
มาแต่ภูพาน
ฮะ
มาแต่ภูพาน
ไปเอามาจะอยู่ทั้งเขาบุญนะ
คุณอยู่
มาแต่บ้านไหน
พุ่นแล้วบ้านสวนสวรรค์
ฮะ
อำเภอภูพาน
สวนสวรรค์
แมนมาสมัครกับพอ
ปาดซื้อบ้านกระมวลพ่อซื้อบ้าน
น้ำเปล่าอยู่ในป่ามาเลย
เพิ่นว่าสร้างเปียกมันอยู่ในป่า
ตี
วาสนาสิได้มาอยู่นี่เป็นลูกพ่อใหญ่โจยผู้หนึ่ง
คิดว่า16 ปีซ้ำนี่ดิ
ปูฝากเนี่ยฝากตัวด้วยนะปู
โอ้ย
อันเว้าดีนะมันบ่ได้เด้เดี๋ยวนี้มัน
เอาลูกไผ่เคยได้ปูบัดนี้สิมาเป็นลูกไผ่ได้บัดนี้ตะกี้ได้กันครับปู
เมื่อนี้ลูกสาวกับพักผ่อนหน่อยพอพาไปหาผู้นี้ ก็เลยพักผ่อนหน่อยเสียงอาจสิเป็นหวัดจักหน่อย
ไปนำเพิ่นว่า ผู้พอเพิ่นว่ามื้อนี้สิพาไปเอาหมู่มาอยู่นำได้ล่ะให้ลาไปนำแหน่เพิ่นว่า
ขออภัย เพื่อนอยากมีหมูเว้านำ ครับเอาขอบคุณนะครับทุกกำลังใจกันแล้วกันให้บักลาย
เดี๋ยวสิให้ น้องอุ้งอิงลงไปแต่งเนื้อแต่งตัวจะน้อยสักก่อนเดี๋ยวสิมาล่ำนะครับเอาสดๆในน้องอุ้งอิงเพชรบ้านแพง
ครับ เอาให้บักลาล่ำให้เพิ่นจักก่อนหนึ่งเนาะ
บาดนี้บักลามาล่ำคูอุกอังบาดนี้
โอ้ย เอิ้นน้องไส้บ่อหนึ่งครับ
กำลังใจให้ศิลปินหนุ่มน้อย
ขอบคุณ นะครับ ส่งให้จิตทิพย์ไก่ทิพย์เจ้าของผลงานเพลงนี้น้ำนิ้วมุกดาเพิ่นเสียชีวิตไปแล้วครับน้องนิ้วมุกดา
เหลือไว้แต่คุณงามความดีผลงานเพลงก่อนรับก่อนนี่ค่ะ
ลับไป ยศใส่ละแฟน ละคนหักเจ้าแปรตายยังขึ้นหอดอยู่คือเก่า ละได้แต่กอดความเหงา ยามถ้าเจ้าอยู่ไกล บอกใจไว้ ว่าให้ทน ละกลับมาเด้อ ไอเอิ้นเด้อใส่หม้อหนึ่งในมือหนึ่งนอลายอ่อน ลอยเป็นมนไปดนใจ เจ้าอยู่ใส่ โอ้ยให้คืน บ้าน ลบฟอนซอยกันก่อนกันแล้วกันครับ
เอิ้นน้องใส่หม้อหนึ่ง
วันเดือนเดือนเป็นพอสอเธอทิ้งให้รอแล้วก็ไม่ กลับมา ไปละไปละปล่อยไอ้ต้มคมคืน ไปไม่กลับมาหรือไปกินปลาน้องอื่นละเมื่อเพื่ออยู่ทุกคืนคอยนางย่านกันใจตายโบราณเก่าบัวควายอายเห็นละบอกไว้เห็นรังมอเนือง ยามเหงาขอเป็นที่เพิ่งเอิ้นใส่หมอหนึ่งเพื่อรอปาฏิหา
ขอเสียงคนมักมวนเนี่ย
ริย์ สาวไกลบ้านและนอนนอนไปพ่อป่าป่ายังบ่เห็นบ่หน้ามาไอ้ผู้คอยไปไม่จอยปานว่าเย็นลงตรงเข้าสังคมไปลงล้มใช่ใดอยู่ใส่น้อเจ้าไอ้คนเหงาได้นอนมือไก่หนาคนที่เคยสบตาก็ยังท่าเจ้าอยู่น้ำตะกัวแต่แก็บตะเทือนเข้าใส่ใจ รักและห่วงใยอยู่ที่ไหนเนาะคนรักเราเสืบถามโลกข่าวข่าวคนใกล้ๆก็ไหลเวแววเหลือเพียงที่พึ่งคือหมอหนึ่งพอได้เอิญ สุดท้ายไอ้หมดหวังแล้วที่จะได้เธอกลับคืนมาเมื่อปังตำตารอแค่มีปาฏิหาริย์เพียงคำสัญญาณสะกิดใจให้เธอรู้ว่า มีชายคนหนึ่งยังเพ้อฝันรอวันสบตาอยากให้เธอหวนขึ้นกลับมาฐานะแฟนพอมาแค่ รอก้มหน้าใส่หม้อหนึ่งไอเอินถึงเจ้าวอนวอนนกกาเริ่มขึ้นคอนกับลังนอนตอนยามเย็นอยู่ใส่ละเป็นไอคิดหอดลายอายอยากเย็นหัวบ่เจ้าจำเป็นต่อใจอายหลายคำแพงเกิดหอดเจ้าหลายๆหักแปรตายหักแห้งแห้งอยู่ใส่นอกคำแพงไอคนเหงา ยังเฝ้ารอ วันเดือนก็เดือนพอสอใดวันเดือนก็เดือนพอสอใดแต่ทางว่าใจอายบ่ดันตำแหน่งความมักก็แม่งน่ะยังมีให้เจ้าเกิดเขาบ่เปลี่ยนไปอายเอิ้นใส่บ่หนึ่งหาเศร้าคำเอิ้นน้ำน้ำมาเจ้าได้ยินบ่ว่ามีคนรอนั่นคืออายนั่นคือ อายเออ
ส่งให้สำหรับน้องใหม่ไต่ดาวอีกหนึ่งท่านนะครับ น้องชูใจเพชรบ้าน